สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองปาและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่เคารพรักสุขุมสุขคนครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official ครับพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณตีห้าครับพี่น้อง หลังจากที่ลุงตู่มาเนี่ยสตาร์ทตั้งแต่เที่ยงครับซ่อมป้ายไฟ ซ่อมป้ายไฟแล้วมันนี่ครับ จัดกงจัดของขึ้นรถ แล้วก็มาเอาของลงแล้วก็ตั้งเวทงเวทีครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ อ่าทั้งเวทีเฮาก็ไปแล้วครับห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่ครับ โคลาล่ากับแท็กหลัง ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย เหลือแต่มืออื่นถ้าทีมงานจ้าออกไปก้อนหมูครับกับพระเอกตุ้ยสีครับพี่น้อง เหลือเลยทีมงานอยู่สี่คนห้าคนเนาะมึงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคนเนาะ นี่ พี่วิทูล ดาบไม้ อ้ายฮัมแลลุงตู่แล้วก็ พระเอกท็อปแล้วก็โทนาต้อมครับ จ้าออกนี่ครับ อันต้อยสีมาไปขอพักก่อนมื้ออื่นจังว่ากันใหม่ครับปกติแล้วก็สิมีอยู่แปดคนมื้อนี้ครับพี่น้องครับ เบิ่งอื่นนี่เห็นได้ยินข่าวว่าทางทีมงานของพ่อใหญ่อ้วนป๋าอ้วนเขาสิมาอีกหกคนเนาะมาซอยตอนเช้า ก็จังว่ากันครับช่วงนี้ลุงตู่ก็ยังไม่รับได้นอนเลยนะครับ ขนของลงจากรถเสร็จแล้วกับวันนี้ก็สิเดินทางครับ สำนักงานครับ เพื่อที่จะไปเอาคอสตูมต่อรถลุงตู่ครับพี่น้อง โอ้ ทรหดอดทนครับ อ้าว สู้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  <laughs> เอ่อ อย่างกับเขาว่าระยะทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนครับพี่น้องครับจวดจวดจวดป๋าพนม ผู้เฮ็ดงานเก่งเฮ็ดงานดีกับมื้อนี้ก็ไปงานศพซะมื้อนี้ครับพี่น้องครับว่าลาไปงานศพกันเด้อครับกลับบ้านแล้วครับ กาฬสินธุ์แล้วอืม เอา ผู้ใดมีเวียกมีการมีงานก็ก็ว่ากันไปครับ ผู้อยู่ก็สู้ต่อไปนี่แหละครับพี่น้องครับ กับบรรยากาศประมาณตีห้านะพี่น้องครับตอนนี้ลานเพลินของเราก็อยู่ หน้าเทศบาลตำบลม่วงหวานนะพี่น้องเด้อครับหน้าเทศบาลเดินบักใหญ่เลยครับเนี่ยเพิ่นให้เลือกอยู่สองหม่องหม่องเทิงกับหม่องข้างล่างก็แสดงอยู่หม่องเทิงนี่สิบ่มีหม่องเบิ่งครับนี่ อ่าลานเพลินเฮาวันนี้ติดกับถนนหมายเลขสองนะครับหม่องสามแยกเขื่อนอุบลรัตน์อย่างดีครับพี่น้องครับนี่สามแยกเขื่อนอุบลรัตน์ครับ อันนี้ก็สิเร่งเอาของลงให้มันเบิดครับเพราะว่าบรรจุของมาหลายครับ อันนี้ก็สิกลับไปอีกรอบนึงนั่นแหละครับพี่น้องครับจวดจาดฟาดบึ้มคือกัน ปัจจุบันสายจวดเท่ากับนอนพักผ่อนซะก่อนครับเดี๋ยวมื้อนี้กับเพิ่นตื่นขึ้นมาก็สั่งการสั่งงานต่อ ผู้ใดมาบ่ได้ก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วครับเป็นกำลังแรงใจทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเฮาครับบัตรราคาเก้าสิบเก้า คะแนนนะพี่น้องเด้อผู้ใดมาได้ก็มาครับนี่ครับนี่บ้านแก่น แก่นคูนขามบ่บ้านคูนขามแก่นครับพี่น้องครับ <laughs> อ่าฝรั่งเสียงพระเอกท็อปครับเนี่ย อ่า เออ จวดจวดสู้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 ครับ อ่านี่แหละครับนี่อ่าตำบลม่วงหวานครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องครับอืมสิกระหึ่มจังไหนรถลำโพงก็มาแล้วครับลำโพงกับรถสิบล้ออันเก่าครับพี่น้องครับ แต่ว่าเพิ่นมีทีมงานยกเพิ่นมาอยู่ดอกครับ อืมโอ้มือนี่ก็เบิ่งแล้วก็สิโอ้สิได้นอนตอนใดน้อนี่สิได้กลับก่อนเด้อนี่ครับลุงตู่นี่บ่ไหวแล้วครับนี่อืมคนที่อยู่ก็สู้ไป <laughs> โอ้บ่ได้บ่มีไผไลฟ์สดเนาะกินซอยจุ๊รอบดึกเนาะรอบแจ้งนะโอ้ตาออกก็บ่ตื่นแล้วจะออกก็นอนแล้วครับนี่ปลาวิทูลเฮ็ดหยังเนาะปลาวิทูลเลาะหยังเนาะย่างเลาะไปเลาะมาอยู่นี่เออเอาเหล็กมาเพิ่มมาหนึ่งป่ะผู้ใดสิไปขนของซอยบัดนี้ฮะนี่เด็กชายต้อมต้อมไปต้อมมาฮะมือเศร้าลาออกไอ้ทำแหล่วะทีแรกตกใจมาได้ครับว่าไอ้ทำแหล่กลับบ้านแล้วกลับกรุงเทพแล้วอ้ามันอย่างเนาะคือสิกลับกรุงเทพแล้วนะจ่าพนมกลับแล้ว โอ้ปล่อยให้ลุงตู่เครื่องขว้าง อืมเพราะว่าหยังเฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เมื่อยยามใดก็พัก พักยามใดก็เมื่อยเมื่อยยามใดก็พัก <laughs> เออเอาจวดจ้าดฟาดบึ้มครับ สู้ไปนำกันนะครับพี่น้องครับอ่าเพื่อ เอฟ ซี เพื่อองค์กรเนาะหมอลำเพื่อนสู้สู้คือเก่าครับพี่น้องครับ สู้มาหลายปีแล้วครับกับหมอลำนี่สู้มาตลอดครับพี่น้อง <laughs> โอ้ยพยายามสิรวยก็บ่รวยนำเขาครับอืมพยายามสิรวยว่าสิได้เป็นพญาไปทางใหม่ซะครับพี่น้องอืมเพชรลำเพลินนี่ก็ว่าสู้มาหลายปีแล้วในฤดูปีที่สี่แล้วบ่ครับนี่ครับนี่เอาจังว่ากันนะพี่น้องเนาะจวดจ้าดฟาดบึ้มครับโอ้ยท้องฟ้าก็มีแต่ดาวครับ มีแต่ดาว เต็มท้องฟ้าเอาท้ายคลิปนี้แล้วลุงตู่ก็สิเดินทางกลับแล้วครับพี่น้องครับอืมไม่มีอย่างมากมายนะครับนะครับจวดจ้าดฟาดบึ้มไปได้มาครับท็อฟฟี่เอ้ยมื่นไหวบ่ละมื่นมื่นไหวบ่ละมื่น
ไปคือเก่าครับ
คือเก่าเนาะจวดอย่างเดียวครับเนี่ย
ใครแต่ใจสู้
อ้าว มาตอนสุดท้ายพระเอกมาตอนสุดท้ายอีกแล้วเนี่ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอาให้หัวหน้าต้อมไหมเอาให้หัวหน้าต้อมหัวหน้าข้างล่างหัวหน้า
เอาแต่ว่าไปเอาคนไหน
เออหัวหน้าต้อมนะ
ที่พี่ฟ้าบอกคือเขาเหรอ
อืมนี่ครับทีมงานเหลืออยู่หกอืมหกพยัคฆ์หกพยัคฆ์แดนเหนือแดนใต้ <laughs> เออโอ้ยมันคือขี้ข้านสิเนาะมันขี้ข้านขับรถกลับเด้บาดครับ
ระยะไหน เสร็จงานนี้ไม่ลาออกนะครับแต่ป่วย
ป่วยบ่
<laughs> ป่วย
ลุงตู่ก็หากระเซ้าป่วยบางนึงเห็นไหมเนี่ยเสียงหาสิกลับขึ้นมาบ้างเออไป
ไปยิงไอ้รถแล้วค่อยใส่ที่หลังอะไรดอก
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว
ยิงลง
ขออนุญาตกลับก่อนนะเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วไม่ไหวแล้ว ขับรถขับเรือต่อด้วย เออ เออ เจ้าไปหัวหน้าท็อปใกล้แล้วนี่เหลืออีกอันหนึ่งชั้นสามหนึ่ง เมื่อกันจะได้เอาเล็กมากแล้วก็สเกาะต่อชั้นสามเป็นอาจารย์นักดนตรีกับปูแป้นกัน จดการฟันรุ่มนะครับพี่น้องครับเนี่ย ต้องมากมาย หลายขั้นตอน บรรยากาศตอนนี้ก็ อากาศหนาวๆกับบ่หนาวแล้วครับร้อนแล้วครับครับเหือซัดเหือแตกเหือแตนเสื้อผ้าเปียกหมดนะครับพี่น้อง
ไข่กับสีช่วงแล้วล่ะครับ
<laughs> สิสวงแล้ว มื้อก็ตอนเช้ามากก็สิเป็นหน้าที่ของกัน ทีมงานลำโพงแล้วบัดครับจวดจาดฟาดบึ้ม พี่ทูนก็เก่งนะพี่ทูนก็บ่ยอมรับยอมนอนนะครับ ทูนสายจ๊วดครับพี่น้องครับ
เฒ่ากับพาลูกพาเต่ามาเฮ็ดหยังดอกยามเมื่อคืนนี่
อืม เออ พอพาพักกัน บ่ยังบ่ได้พักติพี่น้องแต่มานี่คือว่าลุยอย่างเดียวครับพี่น้อง หมอลำก็ยอมพักยอมพักเลยนะ อืม อืม บ่เห็นใจทีมงานเลยเล็งเอาอย่างเดียว <laughs> เออ จวดอย่างเดียวจาดอย่างเดียว ไปซาฟี่ เอาเธอตอนนี้แล้วกลับทำกันอีกได้ป่ะนี่
สู้ครับ
ไปขึ้นรถทำกันกลับทำกันได้ป่ะนี่กลับไปขนของ
เอากลับอยู่บ่
กลับไปขนของอีก
นี่ตัวกลับมา
<laughs> จักยังว่าพี่ด้วยมาไง เอาโอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องมาสวัสดีเรื่องกับบรรยากาศความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินฝากพี่ฝากน้องมาสมัยก่อนครับเบื้องแรกมาแล้วอยู่ดีไม่ให้สู้ฝืนทุกคนครับ ร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปครับพี่น้องสู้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 จวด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 ครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วนะพี่น้องครับ